สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแอปเกมหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ผมก็ได้ทำการสั่งแลกเงินไปนะครับจำนวน สามร้อย บาทเนาะสั่งแลกไปเป็นบัตร True แบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาเติมให้ดูแบบสดๆเลยนะครับว่า แอปเกมที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้เนี่ย มันสามารถที่จะใช้ได้จริงหรือเปล่าบัตร True ที่เขาส่งมานะครับผมจะคัดลอกให้ดูสดๆแบบนี้เลยนะแล้วก็เข้าไปที่แอป True Money Wallet นะครับโอเคนะครับหลังจากเข้ามาในแอปเราก็กดเติมเงินแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมา กดบัตรเติมเงิน True Money นะแล้วผมก็จะวาง นะครับรหัสบัตร True แบบนี้นะครับโอเคกดยืนยันไป อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รับมาสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับก็สำหรับการเติมบัตร True เข้าแอป True Money Wallet เนี่ยเราจะโดนหักค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามร้อยเนี่ยก็จะโดนหักไปประมาณเจ็ดสิบห้าบาทเนาะก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมก็มีซองอั่งเปา True Money Wallet จะเอามา แจกให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะแจกเยอะนิดนึงนะก็คือผมจะ แจก ซองอั่งเปามูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าให้กับเพื่อนๆจำนวนหนึ่งร้อยคนรับกันไปแบบจุกๆเลยนะครับหนึ่งร้อยคนก็กติกาในการรับซองอั่งเปาในวันนี้ก็คือผมจะลงลิงก์ซองนี้ให้ก็ต่อเมื่อคลิปวิดีโอนี้มียอดการกดไลค์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบไลค์นะครับถ้า ครบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมลงลิงก์ซองไว้ให้เลยเนาะก็เพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมนะครับจะได้มีกำลังใจแจก ซองอั่งเปา True Money Wallet แบบนี้นะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปในการหาเงินออนไลน์เข้าบัญชี True Money Wallet ได้เลยครับโอเคครับสำหรับแอปที่ผมหยิบมารีวิวในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Happy Dummy นะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยก็รีวิวให้ตอนก่อนอ่าก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเราสามารถถอนได้จริงๆนะโดยที่การถอนเงินเนี่ยเราจะนำแต้มภายในเกมนี้ไปแลกเป็นบัตร True นะครับผมแล้วก็นำบัตร True ไปเติมเกมไปเติมเงินมือถืออะไรต่างๆแบบนี้เนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนยัง ไม่เคยดาวน์โหลดไปเล่นเนี่ยลองดาวน์โหลดไปเล่นดูนะครับเป็นแอปฟรีนะครับเราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับมันมีให้ดาวน์โหลดบน Google Play แล้วก็ Apple ก็มีให้ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วก็ล็อกอินเสร็จสรรพนะครับ หน้าตาของตัวเกมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยต้องเก็บสะสมเหรียญ coin ตรงนี้ให้ครบตามจำนวนนะครับ ถึงจะสามารถนำไปแลกเป็นบัตรทรูได้ ส่วนเพชรกับเหรียญทองอันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ ภายในเกมเกมนี้ นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงกิจกรรมที่เขาจัดอยู่ในตอนนี้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าไอแอป Happy Dummy เนี่ยเป็นแอปที่จัดกิจกรรมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์อะไรต่างๆเนี่ย บ่อยมากเลยนะครับผมเนี่ยแต่ละกิจกรรมแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยมีแจกบัตรทรูนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เป็นสายล่าทัวร์นาเมนต์เนาะแบบเล่น ไพ่ดัมมี่เก่งๆเซียนๆเนี่ย ผมคิดว่าแอปนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองมากดลงทะเบียนเนี่ยแบบนี้มันไม่เสียอะไรนะครับ เพื่อนๆกดได้เลยแบบเนี้ย กดลงทะเบียนไปแล้วก็พอถึงเวลาเพื่อนๆก็เข้ามาแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยชนะการแข่งขันเนี่ยก็ได้รับบัตร True Money หนึ่งพัน บาทไปแบบฟรีๆเลยนะครับ ถ้าเรามีเวลาว่างเนี่ยอยู่บ้านมีเวลาว่างในการเล่นเกมเนี่ยก็ลองโหลดไปเล่นกันดูเนาะเนี่ย มีกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะมากนะครับ มีทัวร์นาเมนต์เยอะมาก เพื่อนๆสามารถกดไล่เข้ามาดูแต่ละอันแต่ละอันได้ว่าเออแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันได้บัตรทรูไหมหรือว่าได้เป็น เหรียญ coin อะไรยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ลองกดเข้ามาดูเนาะเยอะมากๆเลย หรือเพื่อนๆจะกดดูกิจกรรมที่ตัวเกมเขาจัดอยู่ในตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยที่เป็นรูปดาวเนี่ย มันก็จะขึ้นมานะครับว่า ตอนนี้มีกิจกรรมอะไรอยู่นี่นะครับ สามารถกดเข้ามาดูกดเข้ามาอ่านได้นะครับเนี่ยเป็นประมาณนี้เลยเนาะอ่ะเนี่ย หรือถ้าเพื่อนๆจะเล่นแบบปกติ หาเหรียญ coin แบบปกติ ก็สามารถทำได้นะครับ กดไปที่ทัวร์นาเมนต์นะ แล้วก็เนี่ยนะครับคนครบเริ่มเกมเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่นแบบปกติทั่วไป แข่งกับคน สอง คน สี่ คนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชนะก็ได้รับ coin ไปเป็นรางวัลตอบแทนนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ สี่ร้อย coin สี่สิบ coin หรือจะ หาเป็นเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเยอะแยะมากมาย ก็ระบบนิเวศภายในเกมนี้มันจะหมุนเวียนกันไปนะครับ ก็คือ นำเหรียญทองไปเปลี่ยนเป็นเพชรนำเพชรไปเปลี่ยนเป็นเหรียญทอง อะไรประมาณอย่างเงี้ยนำเพชรไปลงทัวร์นาเมนต์เพื่อได้มาเป็นเหรียญ coin แล้วเอาเหรียญ coin ไปแลกเป็นบัตรทรูประมาณเนี้ย นะครับเนี่ยก็ระบบต่างๆภายในเกมประมาณนี้เลยเนาะแต่ที่ผมชอบเล่นมากที่สุดภายในเกมเกมนี้ก็คือหมวดสล็อตนะครับ เพราะว่ามันเล่นง่าย คือส่วนตัวแล้วเนี่ย มันไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับสำหรับสล็อตเนี่ย อ่าเอออันนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะไอคริสต์มาสอันนี้เนี่ย อ่าเขาน่าจะเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลองมาเล่นให้เพื่อนๆดูสักหน่อย ตอนนี้ผมมีเหรียญทองอยู่อ่าหนึ่งล้าน เดี๋ยวดูซิว่าปรับ bet ได้เท่าไหร่ ปรับ bet ได้สูงสุดห้าล้านนะครับของผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองปรับสัก เจ็ดหมื่น ดูสิ อ่ะ เดี๋ยวลองมากดให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ถ้าใครที่เล่นพวกไพ่อะไรไม่เป็นเนี่ย มาเล่นหมวดนี้ก็ได้นะครับผม หมวดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเคยทำสถิตินะครับ จากเหรียญทองแค่หนึ่งล้านเนี่ย ไปเป็นหลักร้อยล้านพันล้านมาแล้วนะครับผม อ่า แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปนะ ผมไปเล่นอยู่ เอ่อ เล่นอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ได้มาอัดคลิปเนาะ ก็มัน มันติดแจ็คพอตนะครับ มันเลยเล่นได้เยอะขนาดนั้นเนาะ ก็น่าจะฟุกด้วยแหละนะครับ อ่า การเรามา การที่เรามาเล่นสล็อตเนี่ย เรานอกจากที่เราจะได้เหรียญทองแล้วเนี่ย เราก็ยังได้รับเหรียญ coin แบบฟรีๆ แบบที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งเล่นเอง ปล่อยบอทไว้อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราหมุนสล็อตครบสิบรอบปุ๊บ เขาจะแจกเหรียญ coin ให้กับเรานะครับ โดยเพื่อนๆสามารถดูได้ตรงนี้นะว่า อ่า เนี่ยเราหมุนไปกี่รอบแล้วนะครับ เนี่ยเขาจะเขียนไว้ตรงนี้เนาะ ถ้าเล่นครบสิบรอบปุ๊บ เขาก็จะแจกเหรียญ coin ให้กับเรา แต่ว่าเกมนี้รู้สึกจะเป็นเกมใหม่นะครับ เป็นเกม อ่า ซันต้าเนาะ ซึ่งผมไม่เคยเล่นนะครับ รู้สึกว่าเขาน่าจะอัปเดตมาช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นประมาณนี้นะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะเล่นก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อนประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเค สำหรับเกมสล็อตนี่นะครับ ก็เหมือนเกมสล็อตทั่วไปเลยนะครับ นอกจากนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เอ่อ อยากจะแลกเป็นบัตรทรูเหมือนผมนะครับ เพื่อนๆก็กดมาที่ตรงเนี้ย เหรียญ coin ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงที่มันเป็นรูปบัตรทรูเนี่ย ที่เป็นรูปมือสีขาวๆตรงนี้เนี่ย กดเข้ามานะครับ ปึ๊บ แบบนี้มันก็จะเด้งมาหน้าแลกของรางวัลนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเอาเลยว่าจะแลกแบบไหน มีทั้งบัตรเติมเงินมือถือ มีทั้งบัตรทรู ถ้าใครอยากแลกบัตรทรูก็กดเข้ามาดูตรงบัตรทรูนี่ เขาก็จะมีรายละเอียดให้เรานะครับ ว่าจะเอาบัตรทรูเท่าไหร่ แล้วเรามีแต้มเท่าไหร่ แต้มพอไหมนะครับ อย่างตอนนี้ผมมี สองหมื่น แต้ม ผมก็สามารถแลกบัตรทรูหนึ่งร้อยห้าสิบได้ แต่ว่าตอนนี้มันหมดนะครับ ก็ต้องรอเขามาเติมสต็อกเนาะ เกมนี้เนี่ยเขาจะมาเติมสต็อกของรางวัลเนี่ยทุกๆ สิบโมงเช้ากับบ่ายสองนะครับ ใครที่จะแลกของรางวัลก็ให้เข้ามาแลกในช่วงเวลาสองเวลานี้นะครับ อ่า ช่วงเวลาอื่นเนี่ยมันอาจจะหมด คนอาจจะกดไปหมดแล้ว ส่วนอันนี้เป็นเงินเติมมือถือสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากได้เป็นบัตรทรู เพราะว่าถ้าเอาไปเติมเข้าแอป True Money Wallet แล้วมันถูกหักค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเลือกเป็นเงินเติมมือถือได้ รับกันไปแบบเต็มๆเลยนะครับ แลกห้าสิบก็ได้ห้าสิบ แลกร้อยก็ได้ร้อยนะครับ นี่รองรับสามค่าย ก็แค่กรอกเบอร์มือถือของเราแล้วก็กดส่งแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่แลกเป็นบัตรทรูเนาะ เพื่อนๆต้องมากดรับบัตรทรูเองนะครับ หลังจากที่เราแลกไปครบหนึ่งวันเนี่ย เขาจะส่งรหัสบัตรทรูมาให้เราแบบนี้ เพื่อนๆก็ก๊อปไปใช้ได้เลยนะครับ นี่ เนี่ยเป็นรายละเอียดที่ผมเคยแลกบัตรทรูมา เนี่ยเลื่อนให้ดูเนี่ยเยอะมากนะครับสำหรับการแลกบัตรทรูจากแอปแอปนี้ แล้วก็ใช้ได้จริงทุกใบนะครับสำหรับบัตร True Money จากแอป Happy Dummy นะครับ ยังไงก็อย่าลืมดาวน์โหลดไปเล่นกันดูด้วยนะครับ